สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โดนตามไม่เลิก สุดทน‘เอ็ม บุษราคัม เผยแชทปริศนาตามไม่เลิก เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่อยู่ดีๆก็มีเรื่องให้ต้องปวดหัวกุมขมับสำหรับเอ็ม บุษราคัมทายาทคนโตของศิลปินตลกรุ่นใหญ่ หม่ำเพชรไทยวงคำเหลาหรือหม่ำจกมก โดยล่าสุดเจ้าตัวได้ใช้พื้นที่บนอินสตาแกรมส่วนตัวแชร์คลิปวิดีโอสั้นๆ ซึ่งเผยให้เห็นข้อความ direct message จากเกรียนคีย์บอร์ดรายหนึ่ง ที่ส่งเข้ามาต่อว่าด่าเธอและลูกๆ ด้วยถ้อยคำรุนแรง อาทิ อีตลก หาเงินเองหรือเกาะพ่อกิน ไฮโซปลาแดก และอีกมากมายหลายอย่าง ซึ่งในขณะที่สาวเอ็ม บุษราคัมก็ได้เขียนแคปชั่น ความในใจแนบมากับโพสต์ดังกล่าวด้วยเช่นกันว่า ความพยายามเป็นเลิศ บล็อกแล้วก็สร้างแอคใหม่ สร้างเก่ง บล็อกไอจี ตามไปเฟซ สุด ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานก็มีแฟนคลับของเจ้าตัวที่ทราบข่าวเข้ามาแสดงความเห็นได้พูดถึงความอดทนของเอ็ม บุษราคัมที่มีต่อเกรียนคีย์บอร์ดรายนี้ในทำนองว่า อ่านคนที่พี่เอ็มลงว่าทักมาด่าเขาน่าจะป่วยจิตมากๆ พี่เอ็มไม่โต้ตอบมีความอดทนสูงมากๆค่ะ ก่อนจะได้รับคำตอบจากแบบสั้นๆ แต่ได้ใจความว่าคุณแม่ซุปตาลูกสองว่าชิน เบื่อที่จะรบกับคนบ้าๆมากกว่าค่ะ งานนี้สุดเอ็นดู สาวเอ็มจริงๆ ซึ่งที่ผ่านมาสาวเอ็มก็เคยเจอชาวเน็ตแซะแรงด้วยคำว่าไม่เคยลำบากอย่าปากดีมาแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้สาวเอ็มก็เคยได้ออกมาระบายผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเอ็มก็ได้มีโอกาสเปิดบ้านให้หนุ่มนิกกี้ณฉัตรเป็นครั้งแรก พร้อมกับเปิดใจเรื่องครอบครัวที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน โดยสาวเอ็มก็ได้พูดเล่าชีวิตที่ผ่านมาของตัวเองในวัยเยาว์ สาวเอ็มเล่าว่าตอนที่คุณแม่ท้องตน คุณแม่ต้องกินข้าวคลุกน้ำปลาแล้วนั่งร้องไห้ ไม่มีตังค์แม้แต่สักบาทเดียวที่จะไปซื้อปลากระป๋องมากิน มีครั้งหนึ่งคุณแม่เล่าว่าตอนท้อง อยากกินทุเรียนแต่ไม่มีเงิน ไปยืนร้องไห้อยู่หน้าแผงขายทุเรียน ซึ่งหลังจากที่ตนคลอดออกมาก็ยิ่งหนักเลย มีตอนที่ไม่พร้อมจริงๆ แต่โชคดีที่แม่ยังเก็บตนไว้ ตนไม่ได้กินของดีๆอย่างเด็กคนอื่น ตนได้กินแค่นม แม่แค่ไม่กี่วันเท่านั้น หลังจากนั้นกินนมข้นผสมน้ำเปล่ามาตลอด สาวเอ็มก็เผยว่าหลายคนอาจจะมองว่าอิจฉาตนที่ได้เกิดเป็นลูกหม่ำ แต่ไม่มีใครเคยมาอิจฉาตนตอนที่กินนมข้นผสมน้ำ หรือตอนที่แม่ต้องนั่งกินข้าวคลุกน้ำปลาเลย กว่าจะมีวันนี้ครอบครัวตนผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์รูมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิป ช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ